สวัสดีครับสำหรับวันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เพื่อนๆกำลังชมนะครับ ตัวนี้เป็นกล้วยป่าด่างลายหินอ่อน ต้นเล็กๆใบเขาก็ด่างนะครับ คือพูดง่ายๆว่า แทงหน่อออกออกมานะครับ เมื่อ ใบเขากลางเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาด่างเลย ที่สำคัญคือ กล้วยตัวนี้นะครับ ให้หน่อมาด่างทุกหน่อ แล้วก็ด่างนิ่งด่างเสถียรนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า ความด่างของเขามันจะหายไปเหมือนกล้วยป่าบางตัวนะครับ เพื่อนๆที่ซื้อ กล้วยป่านะครับ ที่เกิดจากการเพาะเมล็ดบางครั้ง มันยังไม่นิ่งก็มีนะครับ บางต้นหรือว่าบางสายพันธุ์ที่เราซื้อหามานะครับ แต่ตัวนี้นิ่งแล้วนะครับ รับประกันนิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน่อนี้สวยมากนะครับ คุณพรพันธ์จองเอาไว้ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ แทบจะไม่โดน ส่วนของหน่อเขาเลย คือ เห็นไหมครับ มันงอกมาจากใต้ต้นแม่ แล้วผมแซะออกมา พูดง่ายๆได้หน่อเต็มๆเลยครับสำหรับต้นนี้ ไม่ได้ดูให้ดีนะครับ เผลอๆน่าจะมีตาหน่อแล้ว สวยมากนะครับสำหรับต้นนี้คุณพรพันธ์จองเอาไว้ ทางคุณพรพันธ์ได้จองกับผมไว้หลายต้นนะครับ มี กล้วยตานีด่าง นะครับ ลายเทพหนึ่งต้น แล้วก็ กล้วยป่าด่างลายหินอ่อนหนึ่ง กล้วยเสือพานด่างหนึ่งนะครับ แล้วก็กล้วยเสือพานธรรมดาอีกสองต้น จริงๆลักษณะนี้เราเราสามารถนำลงปลูกได้เลยนะครับ คือนำลงดินได้เลย แต่ว่าต้นนี้เดี๋ยวผมจะชำเอาไว้ให้ก่อน จริงๆลงชำ ของกล้วยตัวนี้นะครับ การชำ จากที่ผมทำมานะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ห้าวันรากเขาก็เดินแล้วนะครับ รากใหม่เดินแล้ว สวยมากนะครับต้นนี้ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้คือลายใบของเขาสวยจริงๆ ความสูงนะครับ ร่วมๆเกือบหนึ่งเมตรแล้วสำหรับต้นนี้ เดี๋ยวลงชำอาจจะตัดแต่งรากบ้างนะครับ เพราะว่ารากมันมากเกินไป ให้เขาแตกรากใหม่ เดี๋ยวจะแต้มด้วยปูนแดงไว้ก่อนนะครับ แล้วก็แช่น้ำยากันเชื้อราให้ ครับผมขอทำการชำก่อนนะครับ